Safety in the numbers of this god-forsaken town. It's been a week since all of this went down. In this abandoned factory, there's no one here but you and me. God help. It's going sticky, B.R.U. you will be the death of me, oh no It didn't go the way I planned, we had it in our hands And everyone had followed our demand. This can't keep will be the death of me, oh no By the door, I see their shadows looming on the floor. An inch, a mile, it's all the same. Now that I am in this game, a shout is heard, and time is running out. The safety in the numbers of this God forsaken town. It's been a week since all of this went down. In this abandoned factory, there's no one here but you and me. God help any fool who comes around. It's going sticky. BR, you will be the death of me. I oh know it didn't go the way I planned. We had it in our hands, and everyone had followed our demands. But then you shot that plainclothes cop. I heard a pop and watched him drop. And now we both have blood upon us. ของร้านบ้านต้นไม้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่เพชรเล่าความเป็นมาของร้านนี้นะคะพี่เพชรใช่ไหมคะครับผมก็แรงบันดาลใจจริงๆแล้วจากครอบครัวจากแม่นะครับอายุมากแล้วแล้วก็หนีหน,หนีเมืองหนีกรุงเทพแล้วก็ว่าอยากอยู่ในป่าก,กันพี่เพชรก็มาอยู่ที่นี่20กว่าปีเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วทีนี้เติบโตในใสายลูกแม่ค้าก็ก็รู้สึกว่าอยากทาร้านอาหารดีๆร้านนี้เปิดมานาน เอ๋อสามปีครับตอนนี้เออ่เริ่มต้นนี่จากสาขาแรกที่ริมทะเลนั่นเปิดมาสิบปีกว่าทีนี้เราอยู่ริมทะเลมาเยอะสิบปีเราก็รู้สึกว่าเอเราย้ายม่อยู่ในปา่าแันวต้ดีกว่าใครจะคิดนะว่าแบบมากระบี่ใครๆก็คิดถึงใจทะเลแต่ใค,คใครจะคิดว่าจะมีคาเฟ่ที่แบบอารมณ์เหมือนเราอยู่เขาใหญ่เลยเนาะดีไหมอ่ะดีไหมอ่ะดีครับพี่ก็อาหารแนะนำมาเที่ยวกันนะมาเที่ยวอาหารแนะนำ ของพี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแหล่งรวมอาหารสีภาคเพราะเราได้ได้แม่ครัวทั้ง4ี่สี่สี่ภาคของ,องไทยมาก็จะดึงจุดเด่นของแต่ละภาคมามา,มาไว้ที่ร้านเลยมันเหมือนกับถ้ามาที่เดียวแล้วมันจบเนี่ยมันดีกว่าก็ทางวัตถุดิบข้าวซอยก็เป็นข้าวซอยเชียงรายครับเก๋วยเจ้าเชินก็ของขอนแก่นเลย นก็คือมาจากต้นตำรับตต้นรับเลยแล้วอาหารใต้ก็เป็นสตอมีแกงส้มมีเอ่อมีปลากระปุกมาจากทางใต้เลยก็คือมันเป็นคาเฟ่ที่มันบอกไม่ได้ว่าจะเป็นคาเฟ่แนวไหนแต่รู้สึกว่าเราขายของกินที่ให้คนยด้งยืนยิ่ก็คือรวมทุกชาติจบเลยเลยแล้วของหวานก็ทำเองด้วยไอ้พวกโฟมเมท์ครับพีคานิโต้พวกไอซเทบุลเล่อะไรอย่างเงี้ย ได้ค <high gli flaws> <lass> ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเก็บบรรยากาศรอบๆรังกันนะคะขอบคุณพี่เพ้นมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก And I've known my share of fools. He's bringing down the system, and he's breaking all the rules. Been เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านบ้านต้นไม้ก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบอารมณ์สมัยเด็กๆที่เราอยากมีบ้านต้นไม้ะคะซึ่งบ้านต้นไม้หลังนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับทุกๆหลังเลยในคาเฟ่นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายทุกอค่างโดยเ t ี i วกัน For to just ignore the writing on the wall, In the herds and purge the group. Yeah, I'll leave behind that nigga pooping Lester is a dimwit, and I've known my share of fools. He's bringing down the system and he's breaking. are fair Lester's done it all We can't afford to just ignore The writing on the wall Thin the herds and purge the group Yeah, leave behind that nigga pooping. And Lester is a dimwit And I've known my share of fools He's bringing down the system And he's breaking all the rules Thin the herds and purge the group yeah, leave behind that poop ะะเดืมีนะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากชมคลิปแบบเอ็กซ์คลูซีนะคะให้ติดตามได้ที่ช anel และแฟนเพจถึงที่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะแล้วไวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ For to just ignore the writing on the wall. Thin the herd's and purge the group. Yeah, leave behind that nigger pooping Lester. is a dimwit, and I've known my share of fools. He's bringing down the system and he's breaking all the rules. Thin the